ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มพามาพ้อครับบรรยากาศของงัวตอนค่ำๆแน่นะครับ เฮาหาหญ้ามาให้งัวกินแล้วกะตอนนี้ก็ประมาณ 19:50 น.นะครับเกือบ2 ทุ่มนะครับไปตัดหญ้า ขึ้นมาแล้วเอามาหอดบ้านกะ ทุ่มเศษนะครับ แล้วก็เอาหญ้าให้งัวนะครับช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหลังจากที่ฝนตกชุกเป็นระยะเวลาหลายวันนะครับสิ่งที่ตามมาหลังจากที่ฝนหยุดนะครับ ยุงครับพี่น้อง ยุงครับหลายคักหลายแน่นะครับ ยุงโดยเฉพาะกันเป็นอย่างผมเนี่ยผมอยู่ ในสวนนะครับในสวนพวกยุงมันสิไข่ใส่ น้ำขังน้ำภาชนะที่น้ำขังแน่น้ำใบหญ้าแน่นะครับแล้วก็ช่วงที่ยุงมันออกหลายๆเลยก็คือช่วงหัวค่ำนะครับช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณนี้นะครับยุงหลาย หลังจากที่เอาหญ้าให้งัวแล้วๆนะครับผมก็สิเปิดน้ำ ใส่อ่างให้งัวกินนะครับบางคนก็สิว่าโลกเขาไปไกลถึงไหนแล้วทำไมถึงไม่ใช้ลูกลอยนะครับคือบ่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของนะครับคือเป้าประสงค์ของผมก็คือนี่แหละครับ หลังจากที่เราเอาหญ้าให้วัวกินนะครับ เฮาเปิดน้ำให้งัวเฮาสิมีเวลา พิจารณาดูว่าวันนี้มันมียุงหรือเปล่านะครับคันเป็นในช่วงแลงนะครับรวมถึงเฮาสิได้เบิ่ง สังเกตอาการของงัวเฮานำนะครับว่ามันกินหญ้าให้บ่นะครับบ่แม่นว่าคันเฮามีลูกลอยเนี่ยเฮาหาหญ้าใส่แล้วเนี่ยบางเทื่อเฮาอาจสิเผลอเลยเฮาอาจสิไปเลยก็ได้นะครับอาจสิบ่เห็นงัวป่วยอาจสิบ่เห็นงัวขึ้นนะครับอย่างยามมื้อเช้าผมก็สิเปิดน้ำให้คือกันนะครับเพื่อสังเกตอาการวัวนะครับรวมถึงเบิ่งว่าตอนเช้างัวมันนอนดีบ่นะครับ คันมันนอนหลับดีแสดงว่ามันกินอิ่มนะครับอันนี้ก็เป็น กุศโลบายของ สังพ่อเฒ่าสังแม่เฒ่าผมนะครับเล่าบอกว่าจังสั้นนะครับเป็นกุศโลบายที่เราว่าง ไว้นะครับครับกะเนื่องจากว่ามื้อนี้มัน ยุงเยอะนะครับยุงหลายผมกะ บ่ได้มีภูมิปัญญาชาวบ้านดอกครับ ที่ อูดควนให้ยุงกะเจ้าก็สิเฮ็ดจังใดนะครับจักลมมันสิไปทางใดนะครับรวมถึงคอกผมมันกะ โล่งน้ำนะครับโล่งแล้วก็สูงนะครับมันก็สิสูงควนบ่อยู่นะครับคราวนี้ผมก็เลยสะดวกใช้เดลท็อกผสมน้ำนะครับผสมน้ำแล้วก็ โคเลโคเลโคเลเขย่าเขย่า shake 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 นะครับแล้วก็ฉีดพ่น ในคอกนะครับรวมถึงตัวงัวนะครับแต่งัวเขาบ่ใครมักนะครับเดี๋ยวรอเบิ้งนะครับหลังจากมันเนี่ยงัวกินหญ้าอยู่ดีๆเนี่ยครับเห็นกระป๋องวิเศษผมสีเขียวเนี่ยงัวแตกวือเลยนะครับพี่น้อง ก็ เทก็กะเอาละครับ ผมกะเอาประมาณสองฝา น้ำอัดลมเนี่ยแหละครับประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เติมน้ำครับ มันสิมีสองตัวนะครับ ที่ชาปัญญาฟาร์มใช้นะครับ ก็คือเดลท็อกนี่แหละครับ แล้วก็เป็นไซพัส250 EC นะครับ แต่แห่งผมอ่ะใส่เดลท็อกดีกว่าเพราะว่าที่เราใช้นะครับ มันสิเห็นผลกว่านะครับ มัน เดลท็อกมันสิมีกลิ่นอ่อนๆนำนะครับ ส่วนไซพัส250 มันไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ พอมันมีกลิ่นอ่อนๆแล้วเรารู้นะครับเฮาฮู้ว่า มันพอสิกันยุงได้บ่นะครับคันมันมีกลิ่นโชยมากก็แสดงว่า มันกันยุงได้บ้างนะครับ ครับในการนี้มันก็เป็นสารเคมีนะครับ แต่แห่ง มันถืกผิวหนังถืกนี่มันก็สิยังล้างออกได้บ่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เพื่อ safety ก็ พยายามที่จะ ไม่ให้เข้าจมูกนะครับ แล้วก็เข้าตานะครับก็ต้องมีก็ใส่แมสใส่แว่นตานะครับก็เดี๋ยวเฮา ฉีดพ่นใส่ตัวงัวนะครับ เบิ่งงัวกินดีๆครับ จ้วกเข้าไปนี่แตกวือนะครับ แตกวือซ้ำมิ่มแตกแล้วครับ ก็เดี๋ยวเฮาก็ต้องพ่นนั้นรอบคอกนำนะครับ จริงๆ อ่ะอาจจะเห็นว่าหญ้าอยู่ข้างคอกของชาปัญญาฟาร์มเนี่ยมันพอมีนะครับ ผมบ่ได้เอาไว้เฮ็ดหยังนะครับ จริงๆ ผมเอาไว้เป็นบังเกอร์นะครับ ผมเอาไว้เป็นบังเกอร์นะครับ บังเกอร์แบบไหน คือคันเฮาตัดหญ้าออกเบิดนะครับ คันพ่นใส่พื้นไว้ มันสิบ่มีอีหยัง มันสิบ่เป็นกำแพงสูงนะครับ แต่คันมันมีหญ้าแบบเนี้ยเฮาพ่นใส่หญ้าไว้นะครับก็สิซ้ำเป็นกำแพงนะครับคันยุงตัวใดชั่วโมงบินมันต่ำนะครับ มันบินมาต่ำมันก็สิตุยนะครับ แต่คันชั่วโมงบินยุงมันสูง มันปีนข้ามรั้วเข้าไปก็สิออกบ่ได้นะครับ ขาเข้าเข้าได้นะครับ บัดขาออกหลังจากอิ่มแล้วก็สิหนักสิโผนะครับยุยุยุครับ บินออกมาตกถืกหมู่หญ้าที่เฮาพ่นยาใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวก็มันก็ตุยดับแนวมันไปเองนะครับ ครับพี่น้องกะด้วยว่าเราใช้เคมีนะครับหลายท่านอาจสิเป็นห่วงว่าเฮ้ยมันสิบ่แพ้งัวบ่มันสินั่นจังซั่นจังซี่บ่นะครับก็ต้องบอกว่าสารพวกนี้นะครับมันไม่มีพิษไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ พี่น้องไม่ก็สิเป็นอันตรายต่อแค่พวกยุงพวกหยังแหละครับมันฆ่าได้ฮอดขี้เข็บพุ่นนะครับพี่น้องคันว่าคันมีขี้เข็บอยู่ในป่าหญ้าจังซี่นะครับฉี่เข้าไปแล้วขี้เข็บแล่นดิ้นดาวๆออกมาเลยเด้ครับพี่น้องครับก็ถือว่าแฮงต่อสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังอยู่นะครับ แต่คันถามว่าเป็นอันตรายต่องัวบ่ผมตอบได้เต็มปากเต็มคำ 100%เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยงัวผมมันยังบ่ชินกับกระบอกฉีดนะครับ เวลาที่ฉีดมันดังฟิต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 เนี่ยมันตื่นนะครับ ตื่นแล่นแตกโคบเลยนะครับ แต่ในส่วนตัวที่มันเชื่องนะครับ มันเชื่อง ผมก็เลยเปลี่ยนวิธี ผมก็เลยเอาผสมน้ำใส่คูถังนะครับ เอาผ้าจุ่มแบบเสียดโตงัวนะครับ ผมเสียดโตงัว ก็ตอนกำลังเช็ดอยู่นะครับบัดหันหลังกลับมานะครับงัวน้อยนะครับบ่แม่นงัวน้อยดอก แคนดี้นะครับตัวไล่ๆนะครับหันกลับมาปั๊บ มันดูดกินน้ำในคูถังนะครับมันสิว่านมคือแนวใดบูนะครับมันดูดกินน้ำจูบจูบผมหันกลับมาขาวเต็มปากนะครับบ่กล้าบอกผู้ใดนะครับบ่กล้าบอกฮอดเมียนะครับ <laughs> ย่านหางัวตายนะครับก็นั่งเฝ้ากันเบิดมื้อเด้ครับบัดนี้นั่งเฝ้างัวเบิดมื้อนะครับมันสิเป็นหยังบ่มันสิฮากบ่สิไปหาวิธีแก้แนวใดนะครับเตรียมเบอร์เตรียมเบอร์เตรียมว่าสิโทรหาหมอพุ่นนะครับก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไม่เป็นไรชั่วโมงหนึ่งไม่เป็นไรครึ่งวันไม่เป็นไรจนทั้งวันไม่เป็นไรจน3 4 5วันไม่เป็นไรนะครับสรุปแล้วนะครับขนาดว่ามันดูดจูบเข้าไปอมหนึ่งครับกะขาวจากผ้าออกมานำปากนะครับก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับแต่คำว่าที่นี่เนี่ยคำว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยมันก็อาจสิมีม้วนทองมีหยังไม่มันอยู่นะครับเฮาอาจสิบ่จักนะครับแต่ยืนยันครับแม้แต่กระทั่งว่ามันกินเข้าไปอมหนึ่งมันก็บ่ตายบ่ตุยบ่ฮากนะครับบ่ก็บ่มีอาการแพ้พิษใดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าปลอดภัยราคาเนี่ยคือเราพ่น ในคอกนะครับพ่นในคอกยุงเนี่ย สิแทบสิบ่กล้าเข้าในคอกเลยนะครับคันแม่นเข้าไปได้ก็ออกบ่ได้นะครับเพราะผมเคยพ่นปกติผมก็สิ พ่นกันยุงยามแมลงพ่นกันแมงวันมาขี่ใส่ขี้เปียกยามมื้อเช้านะครับเอาว่า อันผู้บ่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่ฮู้จักอีโหนอีเหน่นำเขานะครับอย่างอัน ผีเสื้อนะครับ บินเข้ามาเด้ครับบินแวดมาพอมาได้กินใส่พอได้มาได้กินเดี๋ยวถอกแวดตกตายครับคือจังเครื่องบินตกเลยครับพี่น้องครับผมบ่สามารถถ่ายให้เบิ่งได้นะครับแต่ก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับแล้วรวมถึงถ้าเฮาใส่พ่นในคอกตอนเช้านะครับการเฮาปล่อยงัวออกเฮาพ่นในคอกตอนเช้า พ่นใส่ กองขี้เปียกกันแมงวันมาขี่ใส่นะครับรวมถึงใส่หม่องที่มันเปียกๆที่งัวยำงัวเหี่ยวใส่ยามมื้อคืนนะครับปรากฏว่าหนอนแมงวันพี่น้องบ่เชื่อต้องเชื่อครับหนอนแมงวันได้กินหรือว่าจังใดก็บ่จักนะครับดิ้นดาวๆออกมาจากพื้นนะครับดิ้นดาวๆออกมาจากพื้นขึ้นมาตายนะครับก็ถือว่าเป็นการตัดวงจรของ สัตว์พาหะนำโรคเราได้ด้วยนะครับควรมีติดคอกติดฟาร์มไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการ ป้องกันยุงและแมลงของชาปัญญาฟาร์มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เฮ็ดดีให้งัวที่สุดแล้วนะครับคันเขาสิเป็นโรคเป็นภัยก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วนะครับในส่วนนี้เนี่ยยุงมันสิบ่เข้าของงัวมันสิไปโจมตีคนอยู่บ้านไปนะครับ <laughs> แกก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับขอให้งัวเฮาบ่ได้ถืกยุงจอนะครับมันสิไปกินเฮาบ่เป็นหยังนะครับสิไปกินลูกเมียผมบ่เป็นหยังครับแต่งัวผมต้องได้นอนสำบาย ไร้ยุงรบกวนนะครับแต่นี่ก็มันหนีออกคอกมาหากัดคนแหละครับสำหรับวันนี้นะครับชาปัญญาฟาร์มก็ขอ พบพี่น้องนะครับพามาเบิ่งวิธีการกำจัดยุงของชาปัญญาฟาร์มนะครับรวมถึงการป้องกันและกำจัดแมลงอื่นๆแมลงรบกวนถ้าพี่น้องใส่วิธีใดหรือว่าใส่สมุนไพรแนวใดที่มันตอบโจทย์นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแต่ในส่วนของผมผมไม่มีความรู้ในด้าน ที่จะใช้สมุนไพรนะครับ หรือวิถีธรรมชาตินะครับ รวมถึงอูดควันนะครับ อูดควันแต่อันดังไฟสิกินเนื้อย่างผมก็ยากพอแฮงนะครับ ผมหาลางเทื่อผมก็พู้นครับ ซั่วสิได้กินนะครับ ดังไฟซั่วสิติดนะครับ คันแม่นอูดควันให้ยุงนี่แม่นแล้วเลยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ชาปัญญาฟาร์มก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับ EP นี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีและขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม